ครับสวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมีดวงพาโชคครับผม มื้อนี้แอดสิพาไป ติดตามแนวทางตัวเลข ของพระอาจารย์ไข่ซึ่งพระอาจารย์ไข่เพิ่นเน้นย้ำครับ งวดนี้เพิ่นเน้นย้ำให้ เน้นย้ำตัวใดนั่น มาฟังความฝันของเราก่อนครับ เอาซึ่งซึ่งซึ่งก่อนพระอาจารย์ไข่จะเข้าฝันเข้านอนนี่เนาะ เพิ่นว่า เพิ่นว่าช่วงช่วงก่อนสิหลับอีหลีนี่เกืองหลับเกืองตื่น มีมีเสียงมีเสียงคือจัง ก้อนอันใดอันหนึงนี่ ตกมาใส่ ฝ้า ฝ้าเพดานนะครับผม ตึ้ง ตึ้งเลยสองเทียพระอาจารย์เพิ่นว่า ความแห้งมันนี่ว่านสิทะลุออกมา ว่านสิทะลุลงมาหาเรา เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าโอ้ภูมิปูเทวดานางฟ้าเพิ่น มาเตียนมาสะกิดอันไหนบ่คือมาเตียนแห้งแท้ เสียงดังบึ้มบึ้มเลยเนาะ เป็นสองครั้งลักษณะเล่าว่านี่ลักษณะเป็นคือจังก้อนกลมๆก้อนกลมๆนี่หรือว่ามันสิเป็นลูกนิมิตเหรอพี่น้อง ลูกนิดลูกใหญ่ตึงตึงลงมาเลย อันนี้ก็เป็นไปได้คือกันนี่เนาะพี่น้องเนาะว่าถึงว่าคันว่าเราว่าก้อนกลมๆเด้ นั่นแหละคือความที่พระอาจารย์เพิ่นเว้าให้ฟังมา ว่า เป็นลักษณะก้อนกลมๆตกมาใส่ ฝ้า ดังตึงตึงก็สิเป็น ขี้เกียจกับแก่นี่คือสิบ่แม่นดอกสิมาแห้งปานนั้นเพิ่นว่า แต่บ่เคยเป็นมาจังซี่จักเที่ยตั้งแต่มาอยู่วัด ตั้งแต่บวชมาเพิ่นว่า ครั้งนี้ครั้งแรกเพิ่งเคยพบเคยพ้อว่าซั่น สิเป็น เรื่องมาเตียนหรือมา มาหยอกมาหยังกะ บ่แน่ชัดคือกันบ่แน่ใจคือกันพระอาจารย์เพิ่นว่า เพิ่นก็ ยังงงๆอยู่มาเตือนบ่คือจังใดบ่เราก็ว่าไปส่งไหนเนาะ โอ้ ก็แปลกอยู่เดิครับเนาะแต่ว่าบ่มีเราว่าบ่มีการ ไอ้ทะลุได้ยินได้ยินแต่เสียงลักษณะยินได้ยินเสียงนะครับผม พระอาจารย์เพิ่นว่าหั่น ทางแอดว่านี่อาจ ภูมิปู่เทวดานางฟ้าเพิ่นอาจสิมาสะกิด พระอาจารย์ได้ว่าแม่นแล้วล่ะท่าน เมื่อคืน ตกตอนกลางคืนมาบัดนี้ พระอาจารย์เพิ่นฝันนางฟ้ามาครับผม นางฟ้ามาหาเรา ในความฝันหัน นางฟ้าเพิ่นมาสององค์ นางฟ้าเพิ่นมาสององค์ มาสององค์หัน บ่ได้มาซื่อๆเด้พี่น้อง เพิ่นเอาตะกร้ามานำ พระอาจารย์เพิ่นว่า ตะกร้าเก้าใบ ตะกร้าเก้าใบนี่มีไข่เต็มตะกร้าเด้บัดนี้ เต็มตะกร้าทั้งเก้าใบเลย เต็มหม้อกวักแม่แจกมา ทั้งเก้าใบเลย นางฟ้ามาสององค์กัน หิวตะกร้าไข่หันขึ้นมาหาพระอาจารย์ทั้งกุฏิเด้บัดนี้ เทิงพระอาจารย์เพิ่นว่า เอ้า เป็นจังไดคือมาตอนนี้ นางฟ้าว่าซั่นพระอาจารย์เพิ่นว่า คือจังนัดกันวันที่สิบหกพุ่นคือจังมาไว้แท้นัดกันวันที่สิบหก เวลาแปดนาฬิกาสิบหกนาทีคือจังนัดกันมาพุ่นจำไว้พี่น้อง จำวันเวลาไป เจอซอยกัน พระอาจารย์เพิ่นว่า คือจังนัดกันวันที่สิบหกพุ่นเวลาแปดนาฬิกา สิบหกนาทีพุ่นนัดกัน จังใดคือมาไว้มาว่าแท้แม่นางฟ้า เทิงนางฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่เด้บัดนี้ ฟ้าวว่าซั่น มันสิโดนโพด โอ้นางฟ้าเพิ่นก็ด่วนทันใจเด้อเนาะเพิ่นฟ้าวมาให้ก็ได้ นางฟ้าเพิ่นฟ้าวเพิ่นว่านี่มันมันมันซ่าโพด พระอาจารย์มันซ่าโพดสสิถึงมื้อนั้น มื้อที่นัดหมาย นางฟ้าก็ใจร้อนอยู่เด้อล่ะเนาะ นางฟ้าเพิ่นหิ้วไข่หิ้ว หิ้วตะกร้าไข่มาให้ เอาพี่น้องจังค่อยตีเป็น อันตัวเลขมาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ บัดนี้ ในในความฝันหั่น นางฟ้ายังมามาถิ่มท้ายไปอีกเด้อบัดพี่น้อง ถิ่มท้ายว่า ว่าหลังวันพระ จังสิกลับเพราะอาจารย์เพิ่นถามว่านี่กลับมื้อใด หลังวันพระว่าซั่น วันพระมื้อใดล่ะบัดนี้ วันพระวันที่สิบสามพุ่นนี่พี่น้อง หลังวันพระบ่แม่นวันพระเลยเด้หลังวันพระวันพระคือวันที่สิบสาม หลังวันพระวันที่สิบสาม ยังบ่แล้วพี่น้องยังบ่แล้ว นางฟ้าเพิ่นว่า สิมาสรุปให้ วันที่สิบห้าว่าซั่นพี่น้อง อ่ะ มีวันเวลาเข้ามาอีกแล้วที่บัดพี่น้อง ตามที่แอดได้สังเกตของพระอาจารย์ไข่เพิ่นเว้าเกี่ยวกับวันที่ สิเป็นวันที่ อ่าเว้าถึงย้อนย้อนหลังไปเนาะพี่น้องเนาะวันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าแต่งวดที่ผ่านมาหั่น ก็ออก ออกให้พระอาจารย์ งวดก่อนพูน สิบเก้านัดวันที่สิบเก้า เทวดานางฟ้าเพิ่นสิมา ก็ออกสิบเก้า งวดวังหัน นัดวันที่ยี่สิบเก้า ก็ออก เก้าสองสองเก้าหันอีกบัดนี้มานัดพระอาจารย์ มานัดพระอาจารย์วันที่สิบห้า สิบห้าสิมาสรุปให้ว่าท่าน เอา มันสิบ่เกี่ยวกับตัวเลขวันที่บ่พี่น้อง เอาเอาพิจารณาเบิ่งซอยกันเด้อบัดนี้เด้อ ซึ่งพระอาจารย์ไข่นั่น แนวเพิ่นมักเนาะเพิ่นย้ำให้ เอาเน้นๆไปอันบ่ต้องคิดหยังหลายพากันคิดหยังหลายบ่ต้องคิดหยังมาก เก้า ตะกร้าเก้าใบ ตีเป็นเก้าอยู่แล้ว บัดนี้ นางฟ้า นางฟ้าเอาไข่มา ไข่เต็ม ตะกร้าเก้าใบหัน พระอาจารย์เน้นไปเน้นเก้าศูนย์ นางฟ้าเพิ่นใส่เป็นเจ็ดบ่ สิคือสิมาตรงกับอันพุ่ม พุ่มวัดเพิ่นให้แต่แรกๆนะมาแต่พี่น้อง เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ครับตั้งใดก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมตัวตัวเลขวันที่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขวันที่ ที่เพิ่น บอกไว้หลังวันพระ วันที่สิบห้าจะมาสรุปให้ อย่าลืมพี่น้อง สิบห้า มีสิบห้าบ่เพิ่นสิมา นัดแรกๆคือสิบหกเวลาแปดนาฬิกาสิบหกนาที แต่เพิ่นมาก่อนเพิ่นมาเมื่อคืนนี่นางฟ้า วันที่สิบห้าเพิ่นสิมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง แล้วพระอาจารย์ไข่ของเฮานี่ เพิ่นเน้นย้ำวงกลมไว้เลย เก้าศูนย์ ทั้งหมดเก้าศูนย์เจ็ดพี่น้อง พระอาจารย์เพิ่นเน้นว่าเอาตัวนี้ไปเลยเน้นๆไปเลย มาบอกแล้ว เพิ่นวางสิ พุ่มเพิ่นก็มาบอกนางฟ้าเพิ่นก็มาบอกแล้ว เพิ่นมักตัวนี้เพิ่นเลยเน้นให้ตัวนี้เก้าศูนย์วงกลมแดงๆเอาไว้ ครับผมสำหรับพี่น้องผู้ติดตาม รับฟังมาแต่ที่แรกเนาะครับเนาะ พิจารณาซอยกัน ว่าตัวเลขแนวทางตัวเลขพระอาจารย์ไข่ที่เพิ่นบอกเอาไว้เป็นปริศนาหันนางฟ้าเพิ่นมาให้เป็นปริศนาหัน มีตัวเลขได้หัน มีปริศนาหันซอยซอยกัน แปลออกมาพี่น้องครับผม ซอยแปลกันออกมาเนาะ แล้วก็จะเป็นตัวเลขตัวใดนี่เอาว่าแล้วก็อย่าลืม มีนางฟ้านี่ สำหรับสำหรับในในใน ในจิตในใจของแอดเนาะครับเนาะ นางฟ้ามาสององค์ก็เอาสองใส่น้ำแน่ครับผม เอาสองใส่น้ำแน่ สำหรับส่วนตัวเด้อครับผม ไผสิมักตัวอื่น ก็ จะ ไปพิจารณาเบิ่งครับผม ส่วนแอดนี่แอด ว่านางฟ้าเพิ่นก็มาแล้ว เพิ่นเอาตะกร้ามาเก้าใบมีไข่เต็มในหัน ก็อาจจะเป็นมีสองเพราะว่าแต่ว่านางฟ้าเพิ่นก็มาทีละสององค์แล้วครับมาหาพระอาจารย์ไข่เฮาก็ได้ ครับก็อย่าลืม เลข พระอาจารย์ไข่เพิ่น เน้นย้ำให้ แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้พิจารณาแล้วก็ทบทวนย้อนมาเบิ่งมาฟังว่า นางฟ้าเพิ่นเว้าจังไดกับพระอาจารย์ไข่ ครับผม แล้วก็คลิปนี้ขอ ฝาก พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ให้ พิจารณามาคอมเมนต์ใต้คลิปนำกันเด้อพี่น้องเด้อไผใดตัวใด หรือว่ามีแนวทาง ตัวใดความคิด แสดงความคิดเห็นใดครับผม หรือว่าการโว้การจาของแอดนี่บ่ถือบ่ต้องบ่สมบ่ควรจังใดให้พี่ให้น้อง คอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำ ส่งเสริมติให้ว่าได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม และให้กำลังใจแอด กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ที่บ่ทันบ่ทันได้กดไลค์เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้แอดนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผม